ดี๋ยวกันนะ พื้นที่หายไป โอ้โห โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast กันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่เกม Minecraft กันนั่นเอง แต่ว่าเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปดูไอเทมสุดเจ๋งอีกหนึ่งอย่างนะฮะที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับนั่นคือวิธีการคราฟบ้านนั่นเองอ่าซึ่งวันนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะไปทำการคราฟบ้านภายในเกม Minecraft กันว่ามันจะคราฟในรูปแบบไหนและมันจะสนุกมากน้อยขนาดไหนคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับและตอนนี้นะฮะเราก็อยู่หน้าบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะรู้สึกว่าช่วงนี้นะฮะฝนตกมากๆเลยเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวผมรีบเข้าบ้านก่อนละกัน <laughs> มันเกี่ยวไหมก็ไม่รู้แต่เป็นว่าผมเข้าบ้านก่อนเลยดีกว่านะฮะเพื่อทำการป้องกัน monster ด้วยนะครับและก่อนเราจะไปเล่นกันสำหรับใครมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้เราด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแพ้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถทำการกดกระดิ่งภายในช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองแล้วก็อย่าลืมติดตาม Instagram ของผมด้วยนะครับด้านขวามือนะฮะเหมือนกับว่าจะเป็นส่วนข้อมูลนะฮะด้านซ้ายมือเป็นรูป map นะฮะคุณผู้ชมอู้น่าสนใจมากๆเลยแสดงว่าบ้านทุกอย่างที่เราสามารถทำการ craft ได้เนี่ยมันต้องอยู่ข้างบนแน่ๆเลยนะฮะเอานะคุณผู้ชมผมจะค่อยๆขึ้นมานะฮะหนึ่ง สองสามโอ้ my god โคตร genius นะฮะโอ้โหโอ้ยด้านนี้ก็มีเว้ยคุณผู้ชมโอ้โหสุดยอดไปเลยฮะคุณผู้ชมรู้สึกเหมือนกับว่าเราสามารถทำการ craft ได้ตามในรูปแบบนี้เลยนะฮะอย่างเช่นในนี้เป็น tree house นะฮะเราก็สามารถทำการวางไว้ในรูปแบบนี้นะครับเพื่อทำการ craft ได้เลยแรมนองนี้นะฮะอันนี้เป็น lighthouse นะฮะเขาเรียกว่าอะไรนะปะภาคารถูกต้องไหมคุณผู้ชมเราก็สามารถทำการวางไว้ในรูปแบบนี้ได้เลยนะครับด้านนี้ก็เป็น Nether นะฮะคุณผู้ชมแล้วก็เป็น survival นะฮะทำไม survival มันดูกากจังวะคุณผู้ชมแต่ว่ารูปเหมือนกับว่าค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะฮะอยู่ภายในภูเขานะคุณผู้ชมทำไปเล่นไปนะครับด้านนี้นะฮะมี wizard นะฮะ tower นะครับแล้วก็มีเอ่อร้องนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีฟาร์มนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็มี modern house นะฮะไอ้ซึ่ง modern house นี่ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยแล้วก็นี้ก็เป็นอีกสองอันนะฮะคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้เรากันด้วยนั่นเองนะฮะไหนดูซิคุณผู้ชมในกล่องนี้คืออะไรเอ่ยอู้ มีของวางให้เราด้วยคุณผู้ชมโคตรแจ๋วเลยนะฮะแสดงว่าผมสามารถที่จะการดึงมาไว้ในรูปแบบนี้ได้เลยนะฮะเพื่อทำการ craft ของกันนั่นเองนะครับอย่างแรกผมอยากเห็น tree house นะฮะเราต้องทำการวางโอ๊กไว้ในรูปแบบนี้ซ้ายขวานะฮะคุณผู้ชมอย่างละบล็อกนะฮะรวมเป็นสี่นะครับแล้วก็แผ่นโอ๊กที่แปรรูปแล้วไว้บนซ้ายขวานะฮะตรงกลางเป็นรั้วสองนะฮะแล้วก็ตรงกลางด้านบนเนี่ยเป็นใบไม้โอ๊กนั่นเองอ่าได้มาเรียบร้อยแล้วอ้าว what อ๋อได้มาเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม เมื่อกี้เหมือนกับผม craft ไปแล้วมันก็หายไปเลยนะฮะคุณผู้ชม อันนี้เป็น Survival Bunker นะฮะซึ่ง Survival Bunker ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับเอาเป็นว่าผมจะทำการดึงเจ้าตัว Survival Bunker ไปด้วยละกันนะฮะคุณผู้ชม ซึ่ง Survival Bunker ก็ถือว่าเป็นการอะไร craft ที่แบบค่อนข้างจะง่ายแล้วก็ simple มากๆเลย ซึ่งผมก็จะทำการ craft ไปนะฮะหนึ่งสองสามด้านบนนี้ก็จะเป็นดินทั้งหมดเลยนะครับ ตรงกลางจะเป็นแผ่นครึ่งบล็อกนะฮะคุณผู้ชม แล้วก็ซ้ายขวาเนี่ยก็จะเป็นแผ่นเต็มบล็อกนั่นเองนะครับอ่าได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับเออ Nether ผมคิดว่าเราไม่เอาไปดีกว่า ถ้าเกิดผมเอาไปเนี่ยผมคิดว่าหน้าผมต้องแดงแน่ๆเลย ด้านนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเลยนะฮะคุณผู้ชมฟาร์มสนใจไหมฟาร์มก็ถือว่าน่าสนใจอยู่นะฮะคุณผู้ชมอ่าเพราะฉะนั้นนะครับเราอยากได้อะไรสูงๆสักหนึ่งอย่างนะฮะคุณผู้ชมเอาเป็นเออ wizard ละกันนะคุณผู้ชม wizard tower ผมลองเอา wizard tower ไปละกันนะฮะดูซิว่า wizard tower เนี่ยมันจะน่าสนใจมากกว่า Nether มากขนาดไหนนะฮะคุณผู้ชม ซึ่งตรงกลางก็จะเป็นในส่วนแผ่นครึ่งบล็อกนะฮะคุณผู้ชม ตรงนี้รู้สึกว่าจะไม่มีตัว craft อ่าตรงนี้มีตรงกลางเป็นแผ่นครึ่งบล็อกนะฮะแล้วก็บนบนสั้นซ้ายด้านขวาก็เป็นแผ่นครึ่งบล็อกนะฮะแต่ว่าซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นบล็อกเต็มๆเลยนั่นเองนะครับอ่าดึงมาหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมอู้ได้มาหนึ่งอันนะครับแล้วก็ Modern House นะฮะซึ่ง Modern House นี่ถือว่าเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะฮะคุณผู้ชม รู้สึกว่าจะเป็นบล็อกสีขาวนะฮะคุณผู้ชมทั้งหมดหกบล็อกนะครับแล้วก็เป็นครึ่งหนึ่งนะครับอีกสามบล็อกกันนั่นเองนะครับเป็นการ craft อะไรที่แบบค่อนข้างจะ simple มากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็สามารถ craft ได้จริง ๆ เลยนะฮะไม่ใช่ว่า no name ทำเป็นคลิปปกนะฮะคุณผู้ชมมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับสำหรับตัวผมแล้วมันต้องทำได้อย่างที่หน้าปกเนี่ยมันได้ทำการเคลมไว้นะครับไหนดูซิคุณผู้ชมเราลืมนับไปเลยว่ามีทั้งหมดกี่อันนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะห้า หกนะครับแล้วก็เจ็ด แปด เก้า สิบนะฮะคุณผู้ชมตอนนี้ผมดึงมาสี่แล้วอ่ะคุณผู้ชมผมอยากได้สักอันหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมรู้สึกว่าสูงสูงเราไปแล้วใช่ไหมเอออยากได้สักอันหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมคิดว่าอะไรดีผมคิดว่าเอาอันนี้ละกันนะฮะคุณผู้ชมมันดูจะเป็นอะไรที่ง่ายดีนะฮะก็ใช้ sandstone นะฮะคุณผู้ชมทั้งหมดหกบล็อกด้วยกันนะครับแล้วก็จะใช้เป็นครึ่ง sandstone นะฮะสองบล็อกกันนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นการ craft ที่บอกว่าง่ายมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่ามันเสียเวลาตอนที่เราจะต้องมาทำการวาง craft ในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับโอเค แล้วก็วางในส่วนครึ่งไปนะฮะอู้ จี จี Easy นะครับและตอนนี้นะฮะเราก็มีทั้งหมด ห้า ชิ้นด้วยกันแล้วนั่นเองนะฮะมี tree นะฮะมี survival bunker นะฮะคุณผู้ชมอ้าวเดี๋ยวก่อนนะ survival bunker อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้มันมีการ drop ด้วยนะคุณผู้ชมเหมือนกับว่าเราอย่าไปแตะมันถ้าเกิดจะแตะปุ๊บเนี่ยคือเราต้องวางเลยนั่นเองนะครับก็มี survival bunker นะฮะแล้วก็มีสูงๆนะฮะแล้วก็มี modern house นะครับและสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเกาะนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมผมเรียกมันว่าอย่างนี้ละกันนะครับอย่างแรกเลยเรามาดูในส่วนของเจ้าตัว tree house กันเลยดีกว่านะครับเอานะคุณผู้ชมหนึ่งสองสามไหนดูซิคุณผู้ชม tree house อยู่ไหนนะฮะไหนวะคุณผู้ชมโอ้โห มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โห น่าสนใจมากคุณผู้ชม tree house ของเรานะฮะรูปทรงก็คือเหมือนกับว่าบ้านเราเนี่ยอยู่ภายในต้นไม้เลยนั่นเองนะครับและรอบๆก็จะมีแอ่งน้ำนะฮะอันนี้ผมภาวนาว่ามันน่าจะคือแอ่งน้ำนะฮะแต่ว่าเราวางใกล้กับแม่น้ำไปหน่อยนึงแล้วก็มีต้นไม้ประดับประดาวอะไรทำนองนี้นะครับด้านในพอเดินเข้ามาปุ๊บนะครับเราต้องเดินขึ้นไปชั้นสองนั่นเองนะฮะระหว่างทางมีกระจกด้วยนะคุณผู้ชมทำไปเล่นไปนะครับซึ่งชั้นสองนี้ก็จะมีในส่วนกล่อง chest นะฮะทั้งหมดสามกล่องนะครับคุณผู้ชมแล้วก็จะมีโต๊ะ craft นะครับแล้วก็มีโต๊ะทีบวกด้วยนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นที่สามกันเลยดีกว่าสำหรับชั้นที่สามนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่นอนนะฮะจะมีที่นอนสองนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็มีเตาเผาสองโต๊ะ craft หนึ่งนะฮะแล้วก็กล่อง chest กล่องใหญ่เนี่ยสองกล่องกันนั่นเองนะครับมุมนี้คุณผู้ชมเป็นมุมที่ซ่อนมากๆเลยนะฮะมีโต๊ะ enchant ให้เราด้วยเอ้ยอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่แจ๋วมากๆเลยนะฮะและนี่คือ tree house กันนั่นเองดูเหมือนกับว่าผมจะสามารถเดินได้หมดนะคุณผู้ชมเยอะผมก็โดดถึงปะเอานะหนึ่งสองสามไปเลยครับผม เอ้ยกระโดดได้นะทำเป็นเล่นไปนะครับอันนี้คือประสิทธิภาพของหลังแรกเรานะฮะก็คือ tree house กันนั่นเองต่อไปนะครับหลังที่สองนะฮะคุณผู้ชมซึ่งหลังที่สองนี้เหมือนกับว่าเป็นหลังที่มีปัญหาก็คือเดินเดินอยู่แล้วมันก็ drop เองนั่นเองนะครับนั่นคือเจ้าตัว Survival House กันนั่นเองอ่าผมจะมาวางไว้แถวๆนี้แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมเอานะหนึ่งสองสามอ่าวางเรียบร้อยนะฮะไหนดูซิคุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะพื้นที่หายไปโอ้โห เอาเรื่องนะเนี่ยคุณผู้ชมแต่ผมก็ยังไม่เข้าใจนะฮะว่าทำไมมันต้องกินพื้นที่ไปประมาณ สองถึงสาม ชั้นได้นะครับแต่ว่าโอเคเรามาลองดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัว Server Base นี้นะฮะคุณผู้ชมเหมือนกับว่ามันจะอยู่ภายในหุบเขากันนั่นเองนะฮะต้องเรียกว่าอะไรนะ Server Base สินะใช่ไหมคุณผู้ชมผมพูดผิดไปนะครับซึ่งด้านในนี้นะฮะพอเดินเข้ามาว้าวมีแร่ด้วยนะฮะคุณผู้ชมพอเดินเข้ามาปุ๊บนะครับคุณผู้ชมก็เจอในส่วนของเตาเผานะครับแล้วก็โต๊ะ craft อย่างละสองนั่นเองแล้วก็จะมีในส่วนกล่อง chest ซึ่งอันนี้จะเป็นกล่องใหญ่ทั้งหมดสองกล่องใหญ่เลยนั่นเองนะครับด้านขวามือนะครับจะเป็นในส่วนของพื้นที่ store นะฮะหรือว่าห้อง store นั่นเองซึ่งห้อง store นี้เนี่ยเหมือนกับจะเป็นห้องไว้สำหรับเก็บของโดยเฉพาะเลยนะฮะซึ่งบ้านหลังนี้มีห้อง store ด้วยนะครับแล้วก็ประดับประดาวไปด้วยในส่วนของบล็อกแร่ lapis กันนั่นเองนะครับทางขึ้นนะครับมี Ender Chest นะครับพอเราเดินขึ้นมาปุ๊บนะฮะคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าบ้านหลังนี้มีแค่สองชั้นเท่านั้นอย่างที่เขาได้ทำการบอกไว้เลยว่าอันนี้นะมันจะเป็นในส่วนบังเกอร์นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับที่นงที่นอนจะไม่มีนะฮะเอาไว้สำหรับต่อสู้โดยเฉพาะเขาเลยทำการดึงเจ้าตัวโต๊ะ enchant มาให้เรานะฮะแล้วก็มีกล่องเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับรอบๆนี้ที่ผมคิดว่าเขาทำการประดับประดาวในส่วนของเจ้าตัว lapis เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าให้เราเนี่ยทำการ enchant ของไปเลยนั่นเองอันนี้ก็คือหลังที่สองของเรานะครับต่อไปหลังที่สามนะฮะ Wizard Tower นะฮะผมหวังว่าหลังนี้นะฮะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับน่าจะเป็นหลังที่สูงๆเหมือนกับเจ้าตัว Tree House เลยนั่นเองนะครับเอานะคุณผู้ชมหนึ่งสองสามวางไปแล้วฮะคุณผู้ชมผมวิ่งก่อนแล้ว <laughs> มันออกมาชอบโอ้ยโอ้ย shit oh my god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  เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ oh my god oh my god เดี๋ยวก่อนนะ game mode ต้องเป็น game mode อะไรครีเอทีฟคุณผู้ชม game mode creative เดี๋ยวก่อน C A C A โอ้ my god โอ้โห ผมพิมพ์ช้าเกินไปคุณผู้ชม สำหรับหลังที่สองนี้นะฮะได้มาโดยไม่ใช่โชคช่วยนะฮะแต่ว่าได้มากับการที่ต้องแลกตัวผมตายหนึ่งครั้งนั่นเอง <laughs> ใครจะไปรู้ว่ามันจะเกิดตรงนี้อะโถเอ้ยซึ่งหลังนี้นะฮะดูเหมือนกับว่ามันจะอยู่ภายในปราสาทนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมซึ่งมันก็ไม่ค่อยต่างจากตัวตัว Survival สักเท่าไหร่นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเดินเข้ามาดูด้านในกันเลยดีกว่านะครับอู้รู้สึกว่าจะมีประตูเปิดต้อนรับเราได้แบบดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับบ้านหลังนี้นะฮะมีแอ่งน้ำด้วยนะฮะเหมือนก็จะเป็นบ้านของแม่มดเลยนะฮะคุณผู้ชมว่ามันมีแอ่งน้ำเพื่อทำการเติมน้ำเข้าไปด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็มีกล่องเชนนะครับโต๊ะคราฟเตาเผานะฮะแล้วก็โต๊ะคราฟนะครับแล้วก็มีกล่องดนตรีด้วยนั่นเองเป็นบ้านที่แบบว่าไม่ค่อยมีใครเขาอยู่กันนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็มีเตียงนอนนะฮะสองเตียงด้วยกันนะครับเราสามารถออกมาด้านนอกได้นะฮะดูเหมือนกับว่าบ้านหลังนี้เราสามารถที่จะทำการหนีออกมาได้ทุกเมื่อทุกเวลาเลยนะฮะจะอยู่ชั้นไหนก็สามารถ survival ออกมาได้นะครับและบ้านหลังนี้มีทั้งหมดสามชั้นนะฮะเหมือนก็จะมีเป็นบังเกอร์ส่วนตัวด้วยนะครับเพราะด้านบนเนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะส่องลงมาได้เลยนะฮะว่ารอบๆเราเนี่ยมีใครอยู่หรือเปล่าอะไรทำนองนี้กันนั่นเองนะครับและด้านบนนี้นะฮะก็จะมีในส่วนกล่อง Ender นะครับแล้วก็มีกล่อง chest ไว้ให้เราด้วยนะครับผมคิดว่ามันน่าจะให้เราเนี่ยทำการเตรียมไว้เผื่อเวลามีศัตรูอะไรทำนองนี้นั่นเองนะครับและนี่คือหลังที่สามของเรานะฮะต่อไปครับคุณผู้ชมหลังที่สี่กันเลยดีกว่านะครับหลังที่สี่นี้ก็คือเจ้าตัว Modern House ถูกต้องไหมแต่ว่า Modern House ของผมเนี่ยผมคิดว่าเราจะเก็บไว้ดีกว่านะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูอันสุดท้ายกันเลยดีกว่าสำหรับอันสุดท้ายของเรานะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าว่ามันจะน่าสนใจมากขนาดไหนนะฮะเอานะหนึ่งสองสามอ่าวางไปเรียบร้อยแล้วนะฮะมันด้านไหนวะเนี่ยด้านไหนวะเนี่ยด้านไหนวะเนี่ย <laughs> ด้านไหนวะเนี่ยโอ้ มาแล้วมาแล้วนะฮะโชคดีนะคุณผู้ชมที่รอบนี้ผมไม่ตายนะฮะแต่ทำไมบ้านหลังนี้มันดูใหญ่มากเลยคุณผู้ชมแล้วทางขึ้นของเขาเนี่ยดูเหมือนจะเหมือนกันหมดทั้งสามหลังเลยนะแต่ Survival นะฮะ Wizard นะครับแล้วก็บ้านหลังนี้กันนั่นเองแต่ว่าบ้านหลังนี้นะครับจะมีพื้นที่เพาะปลูกให้เราด้วยอ๋อ จี จี ซี่ป่ะคุณผู้ชมปกติแล้วเนี่ยตั้งแต่ที่เราทำการรีวิวมานะฮะคุณผู้ชมไม่มีเลยนะฮะมีหลังนี้เป็นหลังแรกนะฮะคุณผู้ชมที่จะมีในส่วนพื้นที่เอาไว้ทำการเพาะปลูกให้เราด้วยนั่นเองนะครับเอ้ยอย่างน้อยก็มีข้าวสาลีให้เรานะคุณผู้ชมเราก็สามารถทำการคราฟของได้นะครับซึ่งภายในบ้านหลังนี้นะฮะดูเหมือนจะเป็นบ้านชั้นเดียวเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับภายในบ้านนะครับจะมีกล่องเชนใหญ่นะครับมีโต๊ะคราฟนะฮะคุณผู้ชมมีเตาเผานะครับแล้วก็มีกล่อง Ender นะฮะคุณผู้ชมแล้วก็มีเตียงนอนให้เราสามเตียงด้วยนะครับซึ่งผมคิดว่าบ้านหลังนี้นะมันเหมาะสำหรับ Family มากๆเลยนะฮะใครที่มาเป็นกลุ่มปิงแก๊งแรมนองนี้นะครับสามคนขึ้นไปน่ะก็สามารถทำการ craft บ้านหลังนี้อยู่ได้เลยนั่นเองนะฮะหรือว่าจะทำการต่อเติมเพิ่มนะฮะก็ทำการทุบอันนี้ออกอันนี้ออกก็เพิ่มเป็นห้าคนนะฮะมันก็ยังสามารถทำการทำได้ด้วยเช่นกันนะฮะคุณผู้ชมซึ่งบ้านหลังนี้มีแค่ชั้นเดียวนะฮะสำหรับใครที่ไม่ค่อยสนใจเนี่ยผมคิดว่าบ้านหลังนี้อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์สำหรับใครหลายๆคนก็เป็นไปได้นั่นเองนะครับสุดท้ายนี้ครับคุณผู้ชมบ้านหลังสุดท้ายของเรานะฮะซึ่งถือว่าเป็น Easter egg มากๆเลยนั่นคือเจ้าตัว Modern House กันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับผมขอหาพื้นที่แป๊บหนึ่งนะฮะอ่า Modern House ใช่ไหม ถ้าเกิดเราวางบ้านไปตรงนี้ปุ๊บมันก็ต้องออกด้านขวามือเราเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราวางไว้แถวๆนี้น่าจะดีกว่านั่นเองอ่านะคุณผู้ชมหนึ่งสองสามอ่าวางไปแล้วโอ้โหชิต What the heck ผมนึกว่ามันจะออกด้านขวาที่ไหนได้มันออกด้านซ้ายตรงหน้าเราเลยคุณผู้ชม ซึ่งบ้านหลังนี้นะฮะคุณผู้ชมก็คือ Modern House กันนั่นเองวู้ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะฮะประตูแม่งโคตร manual นะคุณผู้ชม <laughs> ประตูเข้าบ้านแม่งโคตรแบบว่าโคตร real นะฮะไม่เคยเจอบ้านอะไรที่มัน real ในรูปแบบนี้เลยนะครับซึ่งบ้านหลังนี้นะฮะตามชื่อเขาเลยนั่นคือเจ้าตัว Modern House นะทำให้บ้านเนี่ยมันดูมีความทันสมัยอยู่ภายในตัวนะครับไม่ได้เหมือนบ้านหลังอื่นๆที่เราได้ทำการดูไปนะฮะอันนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าอยู่ตามมีตามเกิดเล็มนองนี้นะฮะนี่อยู่ในทะเลทรายนั้นก็อยู่ภายในแบบพวกปราสาทนะฮะอันนั้นก็อยู่ภายในหุบเขาอันนั้นก็อยู่บนต้นไม้เล็มนองนี้นะครับซึ่งอันนี้นะฮะถือว่าเป็น Modern House แบบแท้ true เลยนั่นเองพอเดินเข้ามาปุ๊บนะครับก็จะเจอในส่วนของโต๊ะ craft นะฮะแล้วก็เตาเผานั่นเอง ซึ่งบ้านหลังนี้นะฮะคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะต้องเดินขึ้นชั้นสองก่อนนะฮะแล้วค่อยลงไปชั้นหนึ่งกันนั่นเองนะครับโอ้ มีในส่วนประตูกลในรูปแบบนี้ด้วยคุณผู้ชมโคตรแจ๋วเลยนะฮะทำเป็นตะกงตะแกรงนะฮะเออเท่ดีเท่ดีนะครับภายในบ้านหลังนี้ตกแต่งด้วยต้นไม้นะฮะคุณผู้ชมที่อยู่ภายในกระถางต้นไม้กันนั่นเอง แล้วก็มีเตียงนอนนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่า <laughs> What the heck ตรงนี้เปลี่ยนเป็นกระจกผมคิดว่ามันคงเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชม ถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมเอาจริงๆเลยนะ ถ้าเกิด skeleton มา skeleton สามารถยิงธนูเข้าหาเราได้เลยทั้งที่เรากำลังนอนอยู่คุณผู้ชม <laughs> มันถือว่าเป็นอะไรที่แบบแย่มากๆเลยนะสวยแต่ภายนอกจริงๆคุณผู้ชม ด้านในนี่อยู่แทบไม่ได้เลยนะฮะอันอื่นๆนี่คือแบบว่าเราสามารถทำการป้องกัน monster ได้นะแต่ว่าอันนี้ผมตอบได้คำเดียวผมว่าตายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับเลยนี่คือการ craft นะฮะคุณผู้ชมสำหรับภายใน Minecraft นั่นเองสำหรับบ้านของเราทั้งหมด สิบ หลังด้วยกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ชอบไอเทมสุดเจ๋งของเรานะครับก็อย่าลืมไลค์นะฮะอย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้เราด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแพ้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถทำการกดกระดิ่งในช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเอง แล้วก็อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมสามารถทำการกดติดตาม Instagram ของผมได้แล้วนั่นเอง ก็วันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่กับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย